พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ได้เคยอธิบายว่าโลกธรรมแปดเนี่ยเป็นสิ่งจอมปลอม เป็นความจริง ในความไม่จริง ขอโอกาสพระอาจารย์ช่วยอธิบายอีกสักครั้งสิครับว่าโลกธรรมแปดเนี่ย เราควรจะต้อง ดำเนินกับเขาอย่างไรนะครับ กราบนมัสการครับ
โลกธรรมแปดนี้ถ้าเราเทใจให้เขาเราก็เสียหายนะ อย่างมีลาภอย่างนี้ ถ้าเราเทใจไว้เต็มร้อย ถ้ามันเสื่อมลาภลงไปเราก็เป็นทุกข์ เต็มร้อยเหมือนกัน เพราะมันไม่จริง รู้แล้วมีแล้วก็รู้แล้วเฉยๆถ้าเทใจลงไปนี่ตายเลย อย่างเช่นมีลาภเป็นต้นมียศเป็นต้น คน ได้ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าคนนายคน ถ้ามันเสื่อมลงไปก็ ทุกข์ถนัดเหมือนกันนะ ล้วนแล้วแต่ ความสุขอยู่ในท่ามกลางของความทุกข์นั่นแหละคือความไม่เที่ยง มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญพวกนี้ ข้างในมีแต่ขมทั้งนั้นแหละ ข้างนอกนี่หวาน อมเข้าไปครั้งแรกก็หวานพอละลายไปสักหน่อยก็ขม เพราะความไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ดูแล้วก็รู้อยู่ ถ้าเราเทใจลงไปก็ตาย อย่างเขานินทาอย่างนี้ใครจะไปปิดปากคนทั้งโลกได้ ไม่มีปิดปากเขาได้เขามีสิทธิ์ที่จะพูดอ่ะ เขามีสิทธิ์ที่จะคุยอ่ะ ถ้าเราไปเทใจให้กับเขาเราก็ทุกข์อ่ะเขาก็สบายอ่ะ มันเป็นเรื่องของการเทใจก็คือ ความไม่รู้ความจริงนั่นแหละ ถ้าเรารู้ความจริงแล้วก็เอาปล่อยเขาไป สรรเสริญก็เหมือนกัน มันก็ไม่ได้มีคุณค่ามากมายอะไรนะแต่ความยึดมั่นถือมั่นของเรานี่รู้สึกว่ามันสูงซะเหลือเกิน สูงแค่ไหนก็ทุกข์แค่นั้นน่ะ ได้ไหม
ชัดเจนเลยครับพระอาจารย์คือหัวใจเลยคืออย่าเทใจให้เขา ก็คือแบ่งใจไว้เผื่อเหลือเผื่อขาด ก็คือมันไม่แน่ ถ้ามันสุขได้ มันก็ไม่แน่เดี๋ยวมันก็ทุกข์ได้ ถ้ามันได้ลาภมา มันก็ไม่แน่เดี๋ยวมันก็เสื่อมได้ อย่างนี้เรียกว่าเราก็แทงสองหน้าเลยนะครับ
ใช่
ได้ลาภเราก็ชนะ เสื่อมลาภเราก็ชนะใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ใช่แทงหัวแล้วมันออกก้อยแทงก้อยออกหัวใช่ไหมครับ สาธุครับ ในวิดีโอตอนนี้จะมาพูดถึงเรื่องโลกธรรม8พระอาจารย์ชายแดนบอกว่าโลกธรรม8เนี่ยคือสิ่งจอมปลอม นะฮะคือ ผมคิดว่าทำความเข้าใจนิดนึงโลกธรรม8เนี่ยก็คือความจริง ตามสมมุติ8อย่างที่สลับกันเกิด ก็คือมีได้ลาภ ก็มีเสื่อมลาภ มีได้ยศก็มีเสื่อมยศ มีได้สุขก็มีได้ทุกข์ มีได้สรรเสริญก็มีได้นินทา เพราะฉะนั้นท่านเองก็บอกว่าในเรื่องของโลกธรรม8นะครับอย่างแรกเลยอย่าเทใจนะ ให้เขา 100% มันอันตราย มันอาจจะเกิดความเสียหายได้ถ้าเราไปเทใจให้โลกธรรม8 100% สมมติว่าเราบอกว่าเราโอ้โหเท 100% ให้กับการสะสมเงินทองเนาะ พอเราตายนี่เอาไปไม่ได้นะ มันเสื่อม 100% เลย ถ้าเกิดเราทุ่มเทให้กับการได้ตำแหน่งได้ยศนะ พอตายก็เอาไปไม่ได้อีกถูกไหม สมมติตอนนี้เราเป็นรัฐมนตรีพอตายเอาตำแหน่งรัฐมนตรีไปได้ไหมไม่ได้ นะครับ สมมติเราทุ่มเทให้กับสุขพอตายสุขมันเอาไปไม่ได้นะ ฮะมันหมดทันทีเลยนะ สมมติเราเอาสรรเสริญ มันก็เอาไปไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านบอกอย่าเทใจ อย่างที่สองโลกธรรม8เนี่ยข้างนอกนี่มันดูหวาน แต่ข้างในเนี่ยมันมีแต่ขม ผมว่าสิ่งที่ท่านพูดก็คือมันเป็นความสุขท่ามกลางความทุกข์อ่ะ มันไม่เที่ยง นะครับเหมือนกับเรามีเงินนะครับ จริงๆดูเหมือนมีสุขนะแต่มันก็มีทุกข์ซ่อนอยู่ในนั้น ก็เวลาเงินมันลดลงเราก็ทุกข์จริงไหม เวลาเรียกว่า กังวลว่าจะมีคนมาแฮ็กเรามาขโมยเรา คุณก็เป็นทุกข์จริงไหม เพราะฉะนั้นมันเป็นความสุขท่ามกลางความทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าเทใจให้เขามันทุกข์ นะครับทุกข์เพราะว่าอะไรครับเพราะไม่รู้ตามความเป็นจริง คราวนี้ท่านก็ยกตัวอย่างก็คือเอาเรื่องลาภละกัน ลาภเนี่ยได้มาเพื่อเสียไป โอ้ผมว่าอันนี้ชัดเจนเลยจริงไหมคุ้นเคย ก็ต้นเดือนก็ได้มาจริงไหม ระหว่างเดือนก็เสียไป จบเดือนก็สูสีพอดีพอดี สมมติว่าคนที่เอาได้มาเยอะกว่าเสียไปนะจบสุดท้ายตอนตายก็เสื่อม 100% หายหมด นั่นคือลาภยศล่ะ ท่านบอกยศมีเอาไว้หลอกคนโง่ ผมว่าน่าสนใจท่านเคยยกตัวอย่างว่าตอนเป็นพลทหารนะให้นั่งตรงไหนก็นั่งได้ แต่พอเป็นนายพลนะ ไม่มีเก้าอี้หนวมนั่งไม่ได้อ้าว ตอนเด็กๆฉลาดพอโตแล้วกลับโง่ นะฮะ แล้วก็พอเกษียณนะครับเสื่อมทันทีเลยครับ สังเกตดูครับพวกนายพลเวลาไม่ทำตัวดีนะครับตอนเกษียณนี่เหงาเลยครับอยู่บ้านคนเดียวตายไวเลยครับ เพราะว่าเคยแต่สั่งการ พอหมดอำนาจวาสนา คนเขาก็ไม่อยากจะเชื่อฟัง เพราะไม่ได้มีความดีคอยหนุนเอาไว้ ตายก็เสื่อม 100% สุขล่ะครับ สุขก็ไม่เที่ยงครับไม่มีใครสุขตลอดเวลาถูกไหม พอสุขหายไป อะไรโผล่ขึ้นมาครับทุกข์ก็โผล่ขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไง เราอยากได้สุขแต่มันเป็นทุกข์อะ สรรเสริญเลยครับสรรเสริญก็ไม่เที่ยงครับ พอสรรเสริญมันหายไป นินทามันก็แสดงตนออกมา เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือว่าในเรื่องของโลกธรรม8นะครับ มันคือสิ่งจอมปลอม จะว่ามันไม่ใช่จริงก็ไม่ได้มันจริง ในโลกสมมุติ มันจริงแค่ชั่วคราว มันจริงในความไม่จริง นะฮะเพราะในโลกของสมมุติมันคือจริงแค่ชั่วคราวมันไม่ได้จริงแบบถาวร เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าอย่าเทใจ นะฮะเพราะถ้าเทใจเมื่อไหร่นะครับ เราก็มีโอกาสที่จะผิดหวังผิดหวังเพราะว่าเราไม่รู้ตามความเป็นจริง นะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับเรื่องโลกธรรม8อย่าไปพลาดนะครับผมเห็นคนเนี่ยบ้ากับการสะสมทรัพย์เยอะเลย เมื่อก่อนผมก็เป็นหนึ่งในนี้ ขยายธุรกิจ นะฮะเพราะเราอยากมีทรัพย์ อยากมีโน่นมีนี่มีนั่นมีแล้วก็ไม่เคยเห็นพอสักที นะฮะ หรืออย่าไปบ้าเรื่องยศนะครับ ผมเห็นบางคนบ้าอยากได้ยศ อยากเป็น เรียกว่า VP อยากเป็นรัฐมนตรีอยากเป็นสสอยากเป็นสว นะฮะ ผมว่า อยากเป็นนายพล ผมว่ามันเอาไว้หลอกคนโง่ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าได้มาแล้ว ต้องไปสละทิ้งนะ แล้วก็แค่รู้ว่ามันเป็นสิ่งสมมุติ คือเขาให้ตำแหน่งเรามามันก็สมมุติ อยู่กับเราชั่วคราว แล้วก็ทำหน้าที่ตามตำแหน่งที่ได้มา แต่อย่าไปยึดมั่นมัน ภาษาพระเรียกว่ารู้จักสมมุติ นะครับแล้วก็เคารพสมมุติ แต่ไม่ยึดมั่นในสมมุติ อย่างนั้นแหละถึงจะเรียกว่าอยู่กับสมมุติได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปขวางโลกทั้งหมดเราก็อยู่กับโลกไม่ได้ เพียงแต่ต้องรู้ว่ายศมันเอาไว้หลอกคนโง่สุขเราก็รู้ว่าสุขมันก็ไม่เที่ยง สุขหายไปทุกข์ก็โผล่ขึ้นมา ถ้าเราอยากได้แต่สุขมันไม่ได้ซื้อสุขมันต้องแถมทุกข์ ยังไม่รู้จักอีกเหรอ ทุกครั้งที่เราอยากได้สุขมันแถมทุกข์ตลอดเวลาเลย นะฮะ สรรเสริญมันก็ไม่เที่ยงอีกซื้อสรรเสริญมันก็ต้องแถมนินทา พอสรรเสริญหายไปก็นินทาต่อหน้ากับสรรเสริญเรา อาจจะกลัวโดยตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่พอลับหลังเราไม่เป็นคนดีจริงเขาก็นินทาเรา แต่ถ้าเราเป็นคนดีนะครับเขาก็จะเรียกว่าพูดถึงความดีของเรา ก็ ผมว่า อย่าไป ให้ราคามันมาก ก็รู้จักมัน แล้วก็ใช้มันไปตามโลกโลกอย่างเงี้ยเรียกว่าโลกสมมุติ แต่อย่าไปเรียกว่าบ้าบอคอแตกกับมัน นะฮะถึงเวลาต้องวางก็ต้องวางเป็น ถ้าวางเป็นมันก็เย็น สาธุครับ